มาถึงแล้วคุณหลานมีไวน์
ใช่
มีไวน์มีเบเกอร์ เบเกอร์คิง เบเกอร์คิงที่สนามบินอร่อย
เขาเป็นสาขาวงฟอนด้วยที่ข้าง
เออ นั่น บอกว่าที่สนามบิน หนึ่งโหอันอย่างล้ำเหลือนะ
ไม่ไงก๋วยเตี๋ยว
อ้าวทำไมเยอะ
เยอะค่ะเยอะอยู่ห้าขวดได้มั้งสี่สี่ห้าขวด
อ๋อก๋วยเตี๋ยวมาจากกรุงเทพ
ใช่ใช่
คุณน้องเป็นนักศึกษาหรือว่า
เป็น
เจ้าหน้าที่ที่นี่
ร่วมงานอ่าค่ะ
คุณน้อง
อ๋อไปรับจะออกไปรับพี่สาวยิ้มออกไปเลย
เยี่ยมออกไปใช่ใช่ใช่
ยิ้มเลยยิ้มเลย
อิ่ม อิ่ม อิ่มไป
ยังไม่ได้กิน
กรีดไม่ได้เหรอพี่เล
อันไหนอ่ะไม่รู้ว่าตรงไหนนี่ไงนี่ไงมีมีด
เอามีดไหม อืม
อ๋อระวังมือออกไป
โอเค
น้องอะไรคะ
อ๋อมค่ะ
อ๋อมค่ะ
อ๋อ
นี่นะอ่อน น้องสาวแม่
ไม่ย้อมผมแล้วเหรอหรือว่าย้อมสีนี้
ยอมแล้วยอมสีอ่อน
อ๋อ
นี่
อ้าว
อะไรนะ
อันนี้ขนมปังไก่หยอง อันนี้ส้มมี
ว้าววันนี้มีขนม
อันนี้ถั่วงอก
อ๋อของก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
นึกว่าซื้อถุงออกมาจากกรุงเทพ
ที่ไปไหนหมดนะหลานเอาไปอะ
อ้าวโมโห มินี่ตัวลูกเนี่ยที่แม่เนี่ย
อ๋ออันนี้แม่แม่บอกว่าให้เอามา อ๋อไม่แตกไม่แตกไม่แตก อยู่ดีอยู่ดี
แม่บอกว่าให้
เอาออกฝากเลย
ให้กินคนเดียวนะ
ค่ะขนม
เออ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหขนม
ว่าบาลามกากล้วยทอดอ่ะ
อ๋อลำกาแม่กินไปหมดแต่วันนั้นก็กินได้สองสามวัน
อ๋อยังไม่ใช่
นี่
อยู่ดีอยู่ดี
อยู่ดีอยู่ดีใช่ อันนี้สีแดงไวแดง
อืม
นั่งก่อนนะครับ
เออ ขอบคุณค่ะ
หนูว่าหนูเอาขวดไหน
ผมอยู่เอาได้หมดอ่ะ
อ่ะส่งส่งไปให้คุณนะ
โอ้สีขาว
คนไหนกินแก้วเดียว
อันนี้อันนี้อันนี้ด้วยแดง
ครับ
เอาวางโน้นลูกวาง เอาวางดีๆข้างใน
โอ้เดี๋ยวต้องซ่อนให้วัดกัน
กลัวมันตก ซ่อน
นี่
แม่ก็จะซ่อนลูกน้องก็อยากซ่อนพี่โอ้โหทั้งห้าขวด
ใช่ห้าขวด นี่จะเอาเหล้าบวยมาด้วยนะเลยค่ะอันนั้นอันนั้นของ อันนั้นของเลยค่ะ เอาเหล้าบวยมา อ่ะนี่สีฟ้า
นะเอาถุงเหลืองนะมาให้แม่ ว้าวมี cider
เออเขาก็เขาก็ดีเนาะแบบว่า
อืม
เสี่ยงเสี่ยงเลยนะเนี่ย
<laughs>
นี่
ขอบคุณครับ
จบ
ว้าว
หมดอันนี้ก็เก็บอ๋อนี่อันนี้ผ้าปูโต๊ะเอามาลองแล้วมาหก
Cider apple cider น้องวาย
ใช่
เข้าตู้เย็น
เออเอาก๋วยเตี๋ยวไปเข้าตู้เย็น
อันนี้อะไรอ่ะเนี่ยใช่
นะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงอันนี้เค้กไก่หยอง
เอาได้
อ๋อยังไม่ได้ใส่
รับกัน ออด
นอนไปก่อนเลย
เออเขาเพิ่งเขาไปข้างนอกมาแล้ว โอ้โห ฟังเลยค่ะ ไปโน่นไปนี่แล้วนะเหนื่อยเลย
น้ำเหนื่อย
เหนื่อยแทนเลย <laughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยวบิน เดี๋ยวบินแล้ว น้องกรณ์ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เอาน้องปังไปไหน
น้องกรณ์ตอนนี้อยู่นี่ เพิ่งมาจากญี่ปุ่น สิงคโปร์มั้ง
นี่ถั่วงอกพริกน้ำส้ม
ครับ
อู้แหม
เลขากับน้องกรณ์เนี่ยเหมือนกันเลย
รสทีเด็ด
<laughs> ดวงเหมือนกันเลย